ไข่กันนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง ปอกเปลือกก่อนนะ นี่นะครับ ต้องปอกเปลือกนะครับเพราะแม่กินไม่ได้นะครับเราก็ต้อง ปอกเปลือกนะครับ คือแม่เขาอยากจะ กินแตงกวาผัดไข่นะครับเราก็เป็นคนทำกับข้าวนะเราก็ ต้องมาทำให้เขานะครับ อยู่ที่ขั้นตอนการ <coughs> ปอกแตงกวานะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาชมนะครับวันนี้เรากำลังจะทำ ตอนนี้กำลังจะ ปอกแตงกวานะครับเราจะทำ แตงกวาผัดไข่นะครับ คือหม่อมแม่ก็อยากจะทานแตงกวาผัดไข่นะครับ <laughs> แต่ฟันไม่มีนะเราก็ต้องปอกเปลือกออกก่อนนะครับไม่เอาเปลือกนะ เพราะหม่อมแม่ไม่มีฟันแล้วนะมีแต่เหงือก ฟันไม่มีแล้วมีแต่เหงือก นี่นะอันนี้คือแตงกวานะครับ ปอกเปลือกให้เรียบร้อย วันนี้เราจะมาทำแตงกวาผัดไข่กันนะครับ ฝาก กดไลค์ให้ด้วยนะครับเข้ามาดูถ้าเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือแตงกวานะ แตงกวานะครับนี่แต่ลูกเล็กไปหน่อยนะ แตงกวาเด็ก เสร็จแล้วก็เราก็จะล้างนะครับ นี่นะฮะ เราล้างอุ้ยยังไม่หมดเนาะ เราล้างเสร็จแล้วเนาะเราก็จะทำการ หั่นแตงกวากันนะครับนี่ ยาวนะครับ แต่เล็ก นี่ฮะเราก็จะหั่นนะครับ แตงกวาผัดไข่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มี แตงกวานะครับ แล้วก็ไข่ แล้วก็กระเทียมแค่นั้นนะครับ แล้วก็ ซอสปรุงรสน้ำตาลน้ำปลาแค่นั้นนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ แตงกวาผัดไข่ ง่ายๆ นี่นะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับนี่ คนก็ไปทำงานกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ ฮะแตงกวานะครับ วันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับนี่ อากาศเริ่มร้อนแล้ว ปีนี้ไม่มีหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวน้อยมากไม่กี่วันเอง จะมีแต่หน้าร้อนนะครับนี่ สวัสดี 49 คนที่ดูอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ เนี่ยไลค์ยังไม่ขึ้นเลย ฝากกดไลค์ให้ด้วย ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้นะ โอเค นี่นะครับ แตงกวานะครับ แตงกวาผัดไข่นะครับ เป็นอาหารโบราณนะครับ นี่นะ เราหั่นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือกระเทียมนะครับนี่ เราก็จะเอากระเทียมมา บุบๆให้มันแตกนะครับ เราจะไม่ตำนะ ครับ นี่ บุบให้มันแตกๆนะครับ ใส่กระเทียมเยอะก็จะหอมดีนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับไม่เห็นมีไลค์ขึ้นเลย ขอคนละไลค์นะครับ นี่นะกระเทียมที่เรา บุบแต่ละเขียงก็เขียงน่าสงสารมากเขียงแตก เขียงแตกเลยนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ กระทะของเรานะครับ ดำใช่ไหมฮะ นี่นะกระทะเก่านะครับกระทะเก่าเป็น สมบัติมรดกตกทอดนะครับ นี่เราก็จะติด เราก็จะติดเตาแก๊สนะครับนี่ อาจจะไม่เห็นนะ ครัวบ้านๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เราก็ทำแบบง่ายๆนะเห็นเตาไหมเนี่ยอ๋อเห็นกระทะนะ นี่คือกระทะของเรานะครับ แล้วเราก็ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเรานะครับ มาใส่กระเทียมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไป เราหวังว่าคงเห็นนะ ปรับกล้องก่อน นะฮะกระเทียมเราสุกแล้วเราก็จะ ใส่แตงกวาลงไป ใส่ควันขโมงเลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดไปให้แตงกวานิ่มหน่อยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดี462 มิสเตอร์ที่ดูอยู่นะครับ นะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่แล้วนะครับ ก็จะใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่แล้วนะครับ ไข่เราก็จะใส่น้ำหน่อยนึงนะ มีเปลือกไข่ด้วย ขั้นตอนเราใส่ไข่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ฮะ นี่ฮะ เหรอ เห็นไหมล่ะเห็นแตงกวาเราไหมครับนี่นะแตงกวาผัดไข่ของเรานะ เราก็จะทำการผัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ แตงกวาผัดไข่นะครับเป็นอาหารโบราณนะ ใส่ไข่ลงไป นะ ขออภัยนะครับโทรศัพท์มันกระดกกระเดกกระดก แล้วก็จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ซอสหอยนะครับซอสหอย ใส่น้ำตาลนะครับ นี่นะครับ หอมแล้วนะครับแตงกวาผัดไข่เราก็หอมแล้วนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ ผงนัว ผงนัวรสหมู น้ำแห้งไปหน่อยนะแป๊บนึงนะ แตงกวาผัดไข่แล้วนะครับ ชิมหน่อยนะ นี่ครับ แตงกวาผัดไข่เราก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเข้าครัวทำกับข้าวกันนะครับ ก็รอให้แตงกวานิ่มหน่อยครับ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ โอเคนะครับ กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่คือ แตงกวา ผัดไข่นะครับนี่นะครับ แตงกวาผัดไข่ของเรานะครับ หอมเลยนะ อร่อยโอเคนะครับ ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะมาไลฟ์ ครั้งต่อไปก็ อีกเมื่อไหร่ก็ติดตามชมเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ